สวัสดีครับ ช่างปอมนะครับ วันนี้วันหยุดผมก็มาถ่าย อ่า เป็นบ่อกักนะครับ เป็นบ่อผ้าใบ กักปลาได้ ประมาณห้าหกวันแล้วครับ ระบบกรองก็ใช้ ปั๊มน้ำ รุ่นคิงหกนะครับ แล้วก็ทำเป็น มีสะดือเทียมกับสกิมเมอร์นะครับเพราะว่า ช่วงกักแรกๆเนี่ย ปลาจะ ขำเมือกนะครับ แล้วก็มี มีไข่บ้างครับก็ น้ำก็จะค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ตัวกรองก็ใช้แค่อวนครับข้างในมีแต่อวน แล้วก็ใส่หลอด ยู วี ด้วย เพราะบ่ออยู่กลางแจ้งเลยครับ นี่ก็ถือว่าน้ำน้ำก็โอเคอยู่นะครับ นะครับ อ อยู่ในนี้ประมาณน่าจะเจ็ดเจ็ดตัวครับ บ่อผ้าใบผมสอง สองคูณสองเมตร ลึกแปดสิบนะครับ ปลาก็ สดชื่นดีครับว่ายปกติเลย ตอนนี้ผมก็ทำการแลกน้ำไปแล้วครับแลกน้ำไป สองสามวันละ อ่าค่อยๆเพิ่ม ประมาณสักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปลาก็ไม่ไม่แสดงอาการอะไรครับ มี นะครับ ก็มีตัวบางตัวก็ บางตัวก็เกเรหน่อยบางตัวก็ นิ่งครับเชื่องดี นี่ครับ สกิมเมอร์ มันก็ โอเคนะคือฟองใช้ได้ครับ ช่วงแรกนี่ฟองเยอะกว่านี้ครับ เยอะมากเลยครับ ที่จริงยังไม่ได้ทำนะเพิ่งทำไปสองวันนะครับสะดือเทียมกับ สกิมเมอร์ทำแบบเร่งด่วนนะครับ เพราะว่าเห็นว่าฟองเยอะเกินเพราะว่าปลาไข่ โอเค ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ มีอะไร สนใจสอบถามหรือว่าคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วก็ตอบนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ